สวัสดีครับกิตติครับเจออีกแล้วครับโอ้โหวันนี้เอาสินค้ามาแปลกใหม่มาเปรียบเทียบดูให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เดี๋ยวกิตติจะรีวิวแล้ว เจอที่ไหนสมควรซื้อไหมนะเป็นด่านแรกแล้วกันเอาสินค้ามารีวิวไว้ให้เพื่อนๆได้เห็นให้เป็นทางเลือกครับจะซื้อที่ไหนก็แล้วแต่นะครับนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือที่ลับมีดครับเนี่ยที่ลับมีด ดูแล้วได้มานะเดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ไม่ต้องพูดเลยครับมีทั้งหมด3ช่องเนี่ย1 2 3มาดูครับ ว่าจะเป็นยังไงฮะใช้ได้หรือเปล่าเอาลองดูครับ
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ย ก็จะตั้งอย่างนี้ฮะมือจับเนี่ยมือจับมีด นี่ก็มีตอนนี้ ขึ้น เริ่มจะขึ้นสนิมแล้วนิดนึงเนี่ยโอเคฮะลองดู มีหนึ่งช่องเนี่ยมันบอกอะไรฮะ number แล้วก็ เนี่ยมันมี number บอกนะนี่ฮะเป็นภาษาอังกฤษเรียนรู้ไม่ยากวางลงไป ลับมีดเล็ก ลับมีดใหญ่ วางที่จุดด้านล่างเนี่ยท่านผู้ชมนี้เลย โอ้โหเนี่ยฮะ โอ้ดีจริงดีดีครับดีดีดีของก็ดีแต่ผมไม่ต้องบอกยี่ห้อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำซ้อนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆดูเป็นแนวทางครับที่ลับมีด ไม่ได้ใช้ถ่านไม่ได้ใช้ไฟฟ้าใช้มือลากอย่างนี้ฮะขนาดไซส์ ใหญ่ โอเคครับ หรือว่า อีกช่องหนึ่งไซส์ใหญ่ตอนนี้นะ ก็ที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องก็ประมาณ ทำแบบนี้ประมาณ14-15 ครั้งอ่ะ เนี่ยนี่สองช่องนี้ส่วนช่องนี้ก็เป็น เนี่ยได้หมดเลยครับ
ลักษณะการทำก็เป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชม โอเคนะครับนี่คือที่ลับมีด ของ ที่สินค้าที่อยู่ใน ออนไลน์ก็ผมเอามาทดสอบให้เพื่อนๆเห็นแล้วก็ถือว่าก็ใช้ได้ครับใช้ได้อาจจะ ราคาในออนไลน์อาจจะสูง หรือว่าต่ำในผมไม่รู้จริงครับแต่เนี่ยก็เพื่อนๆสนใจก็ทักเข้ามาดูได้สอบถามได้ที่ลับมีดที่อยู่ในท้องตลาดวันนี้ก็ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดไลค์กดแชร์ให้ กิตติด้วยวันนี้ก็สวัสดีครับ